สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดีผู้รับชมอยู่ในขณะนี้ครับ วันนี้นะครับผมจะพามาดูสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับ เป็นเหตุการณ์ฉุกเฉินที่ไม่คาดคิดนะครับ ระหว่างพลายหม่ำกับ ผู้ใหญ่ขุนช้างของเราครับวันนี้พลายหม่ำของเรา เกิดอาการยังไงไม่รู้ครับ หลุดโซ่มาหาพลายขุนช้างนะครับ แต่ โชคยังดีครับที่ขุนช้างเป็นช้างใจดีครับไม่ทำลูกหลานนะครับ เนี่ยครับ เป็นภาพที่หาดูยากครับช้างพลายใหญ่ๆรุ่นนี้จะอยู่ด้วยกันได้นะครับ นี่คือบารมีของเราครับที่ อยู่ร่วมกันมานะครับปกติครับถ้าเป็นเรื่องในแง่ความเป็นจริงครับ ช้างใหญ่ๆคันนี้มาอยู่ด้วยกันครับถ้าไม่ทำกันเนี่ยดูไม่เป็นนะครับ ยิ่งถ้าเป็นหมอช้างใหญ่ๆถ้าท่านได้ติดตามชมในขณะนี้ก็จะตกใจเหมือนกันนะครับว่า เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้ยังไงครับนี่ครับเป็นบารมีของขุนช้างนะครับ พลายหม่ำขาดมาหาเลยครับขาดโซ่มาครับเป็นนาทีระทึก ในขณะนี้ผมก็ยังไม่เข้าไปนะครับเพราะดูอาการของเขาก่อนนะครับ เนี่ยครับ ท่านผู้ชมหลายท่านอาจจะไม่เคยเห็นนะครับช้างรุ่นใหญ่ๆระดับนี้จะมาอยู่ด้วยกันได้นะครับ นี่คือบารมีที่เขาไม่อยากไปจากกันจริงๆครับและก็ทำให้ผมตัดสินใจได้เลยว่า ถ้าเป็นเช่นนี้แล้วเราคงจะไม่มีการขายเขาไปแล้วนะครับเพราะว่า ผมดูไปแล้วเขาคงจะรักกันมากครับดูสิครับ เป็นการหยอกล้อระหว่างเหมือนกับพ่อกับลูกครับ ซึ่งพลายหม่ำนั้นขาดโซ่มาผมผูกไว้คนละที่ครับ ระยะทางไกลกันเป็นกิโลนะครับแต่พลายหม่ำขาดมาหาขุนช้างครับเหมือนกับจะมาร้องขอ หรือขอความช่วยเหลือจากขุนช้างครับให้ช่วยดูแลเขา และดึงเขาไว้ด้วยณจุดนี้นะครับนี่ครับเป็นความน่ารักของช้าง ที่หลายท่านอาจจะไม่เคยได้รับชมนะครับ เป็นช้างพลายใหญ่ๆซึ่งมาอยู่รวมกันได้ ผมวันนี้ผมไปบ่อวินครับไปหาหมออยู่ที่บ่อวิน แฟนโทรไปบอกครับว่าช้างขาดนะครับผมตกใจหมดเลยครับซิ่งรถมาเกือบจะไม่ทันครับเกือบจะแหกโค้งครับ เพราะเป็นห่วงกลัวเขาชนกันนะครับเพราะเขาไม่เคยตั้งแต่มาอยู่ร่วมกันมาเนี่ยสี่ปีห้าปีเขาไม่เคยอยู่ด้วยกันเลยนะครับเขาไม่เคยอยู่ด้วยกันเลย เป็นเหตุการณ์ที่ผมก็กำลังเจอเหมือนกันครับ เป็นเหตุการณ์ที่ผมก็กำลังเจอเหมือนกันที่ไม่เคยเห็นว่าช้างสองเชือกซึ่งเป็นช้างพลายทั้งสองจะอยู่ด้วยกันได้ครับ ปกติช้างพลายถ้ามาอยู่ร่วมกันนี้ก็จะมีการชนกันครับเป็นการห่วงถิ่นฐานหรือทำร้ายกันครับแต่สองเชือกนี้ เขากลับรักกันครับและก็ให้ความเป็นห่วงกันนะครับนี่ครับแสดงความเป็นห่วงเป็นใยกันนะครับ ซึ่งขุนช้างก็มาแล้วก็เข้ากอดพลายหม่ำไว้นะครับ เหมือนกับแสดงอาการให้รู้ว่า เขานั้นเป็นห่วงและไม่อยากให้พลายหม่ำไปไหนครับนี่ครับเป็นอาการกอดของพลายขุนช้างซึ่งกอดช้างอายุวัย ช้างขุนช้างห้าสิบปีกอดพลายหม่ำวัยสิบเจ็ดปีครับนี่ครับและผมก็ขอถ่ายคลิปให้ชม ให้ เอฟ ซี หลายท่านได้รับชมซึ่งท่านอาจจะไม่เคยชมช่องไหนมาเลยนะครับ เป็นเหตุการณ์แบบนี้เพราะเหตุการณ์แบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนะครับ นี่ไม่ได้เป็นการถ่ายทำครับเป็นเหตุการณ์จริง ในขณะนี้ผมก็แอบถ่ายอยู่ข้างนอกครับไม่กล้าเข้าไปใกล้ครับ ส่วนพลายหม่ำกับขุนช้างก็อยู่ด้วยกันนะครับนี่เป็นเหตุการณ์จริงๆนะครับ คงจะเป็นบารมีและ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองครับและก็อยากให้เขาได้อยู่ด้วยกันนะครับ อีกอย่างหนึ่งพลายหม่ำก็คงจะรู้ว่าเราคิดอยากจะขายเขานะครับ เขาเลยอาจจะมาขอความช่วยเหลือจากพลายขุนช้างนะครับซึ่งเป็นช้างเก่าช้างแก่ของเราครับช้างอายุมากกว่าเพื่อน นี่คือเหตุการณ์จริงๆครับและผมก็ยังไม่หายตกใจอยู่ในขณะนี้ครับมือยังสั่นอยู่เลยครับจับกล้องยังสั่นเลยครับ เพราะผมเป็นห่วงกลัวเขาจะทำร้ายกันเองนะครับ แต่เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นนะครับเมื่อขุนช้างกลับ มีอาการหยอกล้อและก็กอดให้กำลังใจพลายหม่ำเหมือนกับให้กำลังใจว่าเราจะอยู่ด้วยกันและไม่ไปไหนนะครับ นี่เป็นเหตุการณ์จริงๆครับ ที่อยู่ด้วยกันและเจอกันผมเกิดมาเลี้ยงช้างมาก็ยี่สิบสองปีไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ครับ หลายคนก็แปลกมีคนมาดูเป็นจำนวนมากครับตกใจครับนึกว่าแต่ช้างจะชนกันนะครับเพราะเป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนะครับ ไม่คาดคิด เรื่องแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนะครับ ท่านสามารถดูในคลิปย้อนหลังของสุรินทร์เราได้ครับว่ามีไหมแบบนี้ไม่มีนะครับเนี่ยครับเป็นการหยอกล้อรักใคร่กันเหมือนกับผัวเมียนะครับเหมือนกับลูกหลานครับ เป็นห่วงกันเหมือนลูกหลานและพลายหม่ำก็ มาตั้งไกลครับเดินมาเป็นกิโลครับเพื่อมาหาพลายขุนช้าง ผมคิดว่าเขาน่าจะมาขอความช่วยเหลือและ มาให้ขุนช้างรับรู้ครับว่าเขากำลังจะโดนขายไป และวันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับที่ทำให้ผมตัดสินใจได้เลยว่าผมยังไม่มีทางจะขายเขานะครับก็ฝากถึงคนซื้อเลยครับว่าไม่ต้องมาติดต่อเราแล้วครับ เราได้ตัดสินใจไปแล้วและก็เราพยายามจะสู้ถึงที่สุดนะครับ ฝากถึง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เป็นห่วงและก็ให้กำลังใจเรา ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ฝาก เอฟ ซี ด้วยครับฝากให้คะแนนเราด้วยและฝากติดตามช่องของเราในขณะนี้ท่านอาจจะไม่เคยได้รับชมภาพแบบนี้เลยครับภาพที่ประทับใจแบบนี้ นี่คือภาพสดๆร้อนๆไม่ได้ถ่ายทำนะครับเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ เชื่อเรื่องช้างพลายส่วนมากจะไม่อยู่ด้วยกันครับเหมือนอย่างช้างป่าแถวเขาใหญ่ก็เหมือนกันเขาชนกันจนงาหักนะครับ แต่ช้างสองเชือกนี้กลับรักใคร่กันครับมาอยู่ด้วยกัน กอดกันเหมือนกับพ่อลูกเลยครับ หรืออาจจะเป็นไปได้ครับก็อาจจะเป็นพ่อลูกกันมา ก็เป็นได้นะครับเพราะว่าต่างคนต่างมาครับผมก็เอามาคนละที่ครับ ดูขุนช้างครับเป็นแสดงอาการรักใคร่พลายหม่ำมากครับและก็เป็นห่วงเป็นใยครับ พยายามจะสูดดม ซึ่งเป็นอาการที่ช้างเป็นห่วงกันครับถ้ามีอาการสูดดมอย่างนี้ และวันนี้ผมก็ถ่ายคลิปให้ชมกันแบบจุใจเลยครับที่ท่านอาจจะไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน เหตุการณ์แบบนี้จะไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆครับเหตุการณ์แบบนี้ ผมขับรถมาจากโบวินผมเกือบจะหัวใจวายตายนะครับ เพราะผมกลัวว่าขุนช้างจะทำลายพลายหม่ำเอาเพราะขุนช้างเป็นช้างที่อายุใหญ่ อายุมากร่างกายแข็งแรงนะครับ ซึ่งปกติช้างเชือกนี้ถ้าอยู่ในถิ่นฐานที่เขา เคยอยู่ถ้ามีตัวอื่นเข้ามาเขาจะชนในทันทีเลยนะครับเพราะว่าเขาเป็นห่วง เขาจะห่วงถิ่นของเขานะครับเขากลัวคนจะมาแย่งถิ่นฐานของเขาและนี่เป็นเหตุการณ์ที่ไม่ได้รับชมกันง่ายๆนะครับเป็นเหตุการณ์ที่ ผมได้รายงานสดในขณะนี้ ผมยังพูดเสียงสั่นๆเลยครับผมตกใจแล้วก็กลัวมากครับมองมองเข้ามาเห็นพลายหม่ำกับขุนช้างอยู่ด้วยกันผมเกือบจะช็อกนะครับว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้ยังไงครับ ซึ่งมันไม่ใช่เป็นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นง่ายๆครับที่จะมีช้างพลายสองเชือกอยู่ด้วยกันครับดูครับอาการของเขาที่เป็นห่วงกันและกันนะครับ เขารักใคร่กันเหมือนพ่อกับลูกเลยครับและผมก็ มีความคิดที่ว่าเขาอาจจะรักกันและไม่อยากไปจากกันเขาถึงมาหากันเพราะสองสามวันนี้เราได้ลงคลิปเข้าไปครับว่าเราจะขายพลายหม่ำมีความคิดที่จะขายแต่มาวันนี้ผมก็ตัดสินใจอย่างแน่ๆนะครับว่าเขาจะต้องได้อยู่ร่วมกันนะครับถึงไงถึงกันครับก็เป็นห่วงเขาไม่อยากเข้าไปจากกันครับดูครับอาการที่เขาหยอกล้อ เหมือนกับ พ่อกับลูกครับที่เป็นห่วงกันครับนี่ครับ เป็นช้างที่ มีคุณสมบัติแบบนี้หายากครับในประเทศไทยเราตอนนี้ที่จะมีเหตุการณ์แบบนี้ไม่มีครับ ถ้าท่านไม่เชื่อก็ลอง ลองแนะนำดูหรือลองดูคลิปคลิปคลิปช่องอื่นดูครับว่ามีไหมแบบนี้ นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตของผมที่เจอเหตุการณ์แบบนี้ครับเจอเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะครับที่ช้างสองเชือกใหญ่ๆจะมาดูร่วมกันนะครับ และผมก็ขอจบคลิปไว้ตรงนี้ก่อนนะครับและผมจะเอาพลายหม่ำออกก่อนครับไปอาบน้ำครับแล้วก็จะนำด้วยขุนช้างต่อไป วันนี้ผมจะทำพิธี เซ่นไหว้ขุนช้างเลยครับเพราะว่าจะเป็นพิธีขึ้นขี่คอขุนช้างในรอบสามปีที่ยังไม่เคยสามเดือนนะครับที่ยังไม่ขึ้นขี่คอเลยครับเราต้องมีการขอขมาลาโทษแล้วก็ขอขึ้นขี่คอครับ นี่คือช้างพลายสองเชือกที่มีอาการหยอกล้อกันและ รักใคร่กันนะครับผมก็เกิดมาไม่เคยเห็นเหมือนกันครับอาการแบบนี้ นี่อาจจะเป็นบารมีของเราที่จะทำให้เราได้อยู่ร่วมกันนะครับและอาจจะเป็นคลิปดังอีกคลิปหนึ่งที่หลายคนจะเข้ามารับชมและจะให้กำลังใจเรามากขึ้นนะครับ วันนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับฝากกดติดตามช่องของเราด้วย และนี่คือภาพขุนช้างกับพลายหม่ำนะครับอยู่ร่วมกันหยอกหลอกล้อกัน เหมือนกับเล่นด้วยกันนะครับนี่เป็นเหตุการณ์จริงๆครับ ที่หลายท่านก็อาจจะไม่เคยรับชมที่ไหนมาก่อนนะครับ เนี่ยครับเป็นขุนช้างกับพลายหม่ำนะครับ ที่เดินหากินร่วมกันนะครับและ เป็นภาพที่หาหาดูที่ไหนไม่ได้นะครับหาดูที่ไหนไม่ได้ และในขณะนี้ผมจะต้องปลดโซ่ก่อนนะครับเพราะว่าโซ่เขาพันกันนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราแป๊บเดียวครับเดี๋ยวจะถ่ายต่อนะครับ เนี่ยครับและเป็นเหตุการณ์จริงๆครับเราไม่ได้ถ่ายทำนะครับ เมื่อกี้ครับผมมาจากบ่อวินครับแฟนโทรบอกว่าพลายหม่ำขาดมาหาขุนช้างผมตกใจแทบแย่เลยครับ หัวใจแทบจะวายนะครับ เพราะว่า ไม่มันเคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นครับตั้งแต่เลี้ยงช้างมา เป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นที่ไหนครับนี่ครับช้างพลายสองเชือกมาอยู่รวมกันนะครับ แล้วก็มา รักใคร่กันเหมือนกับพ่อกับลูกเลยครับ ในอาการเป็นห่วงกันนะครับเนี่ยครับถ่ายให้ชมกันแบบ ชิวๆแบบ แบบที่ไหนไม่เคยเกิดขึ้นครับแบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นนะครับเนี่ยครับ เป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับ หลายท่านอาจจะแปลกแปลกตาแล้วก็แปลกใจครับว่าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้ยังไงครับ เดี๋ยวครับ เนี่ยครับเป็นเหตุการณ์จริงๆในขณะนี้ครับซึ่งมีช้างพลายสองเชือกครับหลุดมาหากันนะครับ ผมไปหาหมอครับแต่พอดีพลายหม่ำขาดโซ่อยู่ทางนี้นะครับพอดีผมไปเอ่อ ขับรถเร่งเลยครับรีบมานะครับเกือบจะแหกโค้งครับ เป็นช้างพลายสองเชือกที่อยู่รวมกันแบบพ่อลูกนะครับ เป็นมิตรภาพที่แน่แน่นอนเลยครับในที่ที่แท้จริงเลยครับ ท่านอาจจะไม่เคยพบที่ไหนมาก่อนครับซึ่งเป็นช้างพลายใหญ่ๆรุ่นนี้มันจะมีแต่เฉพาะช้างพลายเล็กๆที่อยู่รวมกันได้ครับถ้าเป็นรุ่นใหญ่รุ่นนี้นี่หายากครับที่จะอยู่รวมกัน นี่ครับในขณะนี้ผมก็เคยกำลังจะถ่ายอยู่ห่างๆครับและก็ยังไม่กล้าเข้าไปใกล้ปล่อยให้เขาอยู่รวมกันไปก่อนครับเดี๋ยวเขาเกิดการโมโหหรือหึงหวงกันนะครับ เพราะเขาอาจจะเป็นห่วงลูกของเขาหรืออาจจะเป็นพ่อลูกกันในชาติก่อนก็หรือจะเคยเป็นพ่อลูกกันจากที่ไหนที่ใดมาหนึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ครับ ผมก็สั่นนะครับตอนนี้พูดไม่ถูกนะครับเพราะว่าผมก็ตกใจมาก ผมไม่ได้กลัวอะไรผมกลัวขุนช้างจะทำร้ายพลายหม่ำนะครับเพราะว่าขุนช้างก็เป็นช้างใหญ่อ้วนนะครับ เหตุการณ์แบบนี้สามารถเกิดขึ้นได้นะครับ และก็เกิดขึ้นขึ้นเป็นประจำเลยครับ ที่ผมเลี้ยงช้างมาเนี่ยจะเกิดขึ้นเป็นประจำนะครับ แต่พอผมมาเจอคลิปนี้ไปเจอเหตุการณ์นี้ผม ก็ตกอกตกใจนะครับแล้วก็อิ่มเลยนะครับไม่คิดว่าเรื่องอย่างนี้จะเกิดขึ้นได้นะครับ นี่คือเรื่องเกิดขึ้นจริงๆครับ เนี่ยครับ ตอนนี้ก็ปล่อยเขากินหญ้าในทุ่งอยู่ก่อนนะครับ เนี่ยครับเป็นเหตุการณ์จริงๆและเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันนะครับที่เกิดขึ้นจริงๆนะครับ บนชีวิตของผมนะครับบนเส้นทางชีวิตของผมที่ไม่อาจไม่เคยคิด และไม่เคยคิดว่าจะมาอยู่รวมกันแบบนี้ได้ครับช้างสองเชือกนี้เพราะว่าพลายหม่ำกับขุนช้างเราต้องแยกกันอยู่ ตั้งแต่มาอยู่รวมกันเลยผมไม่เคยเขามาใกล้กันนะครับเพราะว่าผมกลัวขุนช้างจะทำร้ายเขาเพราะไปพลายหม่ำเป็นช้างเล็กเป็นช้างเด็กที่ไม่รู้ภาษีภาษาอะไรนะครับ ไม่รู้เขาจะทำร้ายเราหรืออะไรนะครับ แต่พอผมมาเจอเหตุการณ์ในครั้งนี้ผมตกอกตกใจเลยครับสั่นเลยครับนี่เป็นเหตุการณ์จริงๆนะครับ เป็นนาทีระทึกจริงๆนะครับ ตอนนี้ผมก็เดินถ่ายอยู่ห่างๆครับใช้ระยะเวลาห่างๆเพราะเราก็ป้องกันตัวเราก่อนนะครับ เนี่ยครับ กินด้วยกันเหมือนกับช้างป่าเลยครับเหมือนกับเขา สนิทสนมกันมานานแล้วนะครับ ผมก็เลยปลดโซ่เขาออกมาจากที่ต้นไม้ครับให้เขามายืนกินให้เขาสบายใจก่อนถึงจะแยกเขาออกไปจากกันนะครับ ให้ให้เขาไปอยู่คนละที่กัน นี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆและก็น่าจะเป็นบารมีของขุนช้างที่ คิดว่ากำลังจะช่วยเหลือพลายหม่ำนะครับและคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่หลายท่านอาจจะไม่เคยได้รับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ให้ด้วยนะครับ เพื่อมีนี่คือเพื่อเป็นการติดตามอีกแบบหนึ่งครับที่หลายท่านจะไม่เคยเห็นนะครับท่านอาจเคยดูแต่คลิปการแสดงขึ้นมานะครับแต่คลิปนี้ไม่มีการแสดงครับคลิปแบบนี้ นี่คือเป็นครั้งแรกเลยครับของการทำคลิป ที่มาเจอเหตุการณ์จริงแบบนี้นะครับ ผมก็เลยเดินถ่ายห่างๆครับนี่ครับ เป็นเสมือนพ่อลูกที่อยู่ด้วยกันเลยครับ วันนี้ผมก็ถ่ายมากพอสมควรแล้วบิวผมจะถ่ายอีกคลิปหนึ่งนะครับวันนี้ก็ขอจบคลิปก่อนนะครับ สวัสดีครับ